อ่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีครับคุณครู
อ่ะวันนี้เราจะมาทำอาหารว่างนะคะ ชื่อว่าแซนด์วิชโบราณนักเรียนเคยกินไหมแซนด์วิชโบราณ ไอ้ที่มันเป็นไส้สีเหลืองๆอันละ3 บาทอะ สามเหลี่ยมอะไม่เคยทานใช่ไหมคะอ่ะ
ไม่เคย
ส่วน อ่ะมันก็แซนด์วิช ก็จะมีขนมปังใช่ไหมคะ
ขนมปังครับแซนด์วิชได้
ขนมปังเป็นแบบนี้นะคะ ขนมปัง วันนี้เราจะใช้เป็นไก่หยองเพื่อที่จะให้นักเรียนอิสลามได้ทานด้วยนะคะ
หมูหยอง
เราก็จะมีโบโลน่าเดี๋ยวเราจะมายัดไส้ นะคะ ในขนมปังโบโลน่าที่ทำจากไก่เหมือนกันนะคะ
ผมเคยกินแล้ว
ต่อไปอันนี้เป็นนี่ไงอันเหลืองๆอย่างนี้ ที่มันเป็นแซนด์วิชโบราณที่ทาขนมปัง เห็นไหมคะเหลืองๆนะคะ มันมีส่วนผสมหลายอย่างเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงนะเริ่มนะคะ เราเอา แยมทาลงไปบนขนมปังนะคะ ทาไปทั่วขนมปังแผ่นเลยนะคะ แล้วเราก็เอาโบโลน่า ไก่วางลงไปใช่ไหมคะนี่แผ่นมันใหญ่เกินแล้วเราไปตัดออกนะคะเสร็จแล้ว ขนมปังอีกอันนึงที่เราทาไว้แล้ว ที่เราทาแล้วประกบลงไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอา อันนี้ทาลงไปอีกหนึ่งรอบนะคะ ให้ทั่วขนมปัง คะ ทั่วขนมปังเลยคะแล้วเราก็เอาอะไรคะ
ไก่หยอง
ไก่หยองใส่ลงไป ไก่หยองใส่ลงไปเลย ใส่พอดีสวยๆแล้วจากนั้น แผ่นนี้ ใช่ไหมคะ เอาขนมปังเอา แยมทาที่ขนมปังแล้วเราก็ประกบลงไป ได้แล้วเป็นแซนด์วิช เห็นไหมคะจาก
เราเอากล่องเนี้ยใส่ซอง อีป้าจะตัดยังไงเนี่ย
ก็เอาอะไร เอาอันนี้ประกบ
แม่งเลย
แบบนี้ใช่ไหม
พอแล้วหนูเอาวาง
แล้วก็เอาอะไรใส่คะ
เอา
เอาหมูหยองเอาใส่ไก่หยองใส่
ไก่หยอง
วาง
ไก่หยองคนนึงก็ได้ใส่โบโลน่าคนนึงก็ได้ทาคนนึงก็ได้สลับกันไม่ต้องทาทุกคน
อย่าดูดมือสิวะ ไอ้แปลกว่ะ
อ่ะนี่อย่างนี้อย่างนี้ เนี่ยนี่เดี๋ยวฟัง เอาตรงนี้ทาแยมตรงนี้ทาแยม
ขอช่วยกันได้ไหมครับ
สองคนใส่โบโลน่ากับ
ผมไม่ช่วยเลยครับผม
ไม่เป็นไรเดี๋ยว